เอาละครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำการวาดภาพแสดงทัศนียภาพแบบ1จุดกันนะครับซึ่งภาพแสดงทัศนียภาพแบบ1จุดนั้นนะครับจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นภาพกล่องสี่เหลี่ยมแบบ3มิตินะครับ มองเห็นเนาะเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าภาพแบบนี้วาดยากไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ กระดาษนะครับในที่นี้เราใช้กระดาษ A4 ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเราหาง่ายที่สุดแล้วนะครับ2นะครับก็คือดินสอนะครับจะเป็นดินสอไม้ดินสอกดก็ได้นะครับอันนี้ครูใช้ดินสอกดนะครับแบบที่หัวใหญ่นิดนึงนะครับจะได้ ง่ายต่อการวาดนะครับ3นะครับก็คือ ยางลบนั่นเองนะครับ4นะครับก็คือ ไม้บรรทัดนั่นเองนะครับอันนี้จำเป็นมากๆขาดไม่ได้เลยนะครับเอาละเรามาดูการวาดกันดีกว่าภาพแสดงทัศนียภาพแบบ1จุดนะครับว่าจะทำอย่างไรยากแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับกระดาษของเราเนี่ย เราวาดตรงกลางเลยนะครับเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ไม่จำกัดนะครับวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดตามใจชอบเลยนะครับ เอาใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะวาดให้นักเรียนดูนะครับ แล้วนักเรียนก็ทำตามไปพร้อมๆกันเลยเนาะ วาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับนักเรียนจะเอาเล็ก กว่าครูก็ได้นะครับแต่อย่าให้มันเล็กจนเกินไปนะเพราะว่าถ้ามันเล็กจนเกินไปแล้วเนี่ยเราจะ ลำบากนะครับมันจะวาดยากมากๆเลยนะครับ ได้แล้วสี่เหลี่ยมนะครับตรงบ้างเบี้ยวบ้างไม่เป็นไรเนาะได้แล้วนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขนาด ตามใจฉันโอ้มองไม่เห็นนะครับแสงจ้าจังเลย เดี๋ยวเปลี่ยนแสงนิดนึงดีกว่านะนักเรียนจะได้มองเห็น นะครับ หลังจากที่ได้ ภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องมา กำหนดจุดนะครับจุดสำหรับ เป็นจุดนำนะครับ ในที่นี้เราจะกำหนดไว้ข้างบนนะครับข้างบนบริเวณนี้เลยนะครับตรงไหนก็ได้นะครับชอบตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละนะตรงนี้ครูกำหนดจุดไว้ตรงนี้ นี่จุดอยู่ตรงนี้นะครับ พอได้จุดแล้วนะครับให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดเนี่ยร่างเส้นเบาๆนะครับจากมุมด้านล่าง1 2นะครับไปหาจุดตรงนี้นะครับ มาลองทำดู ย้ำนะครับร่างเส้นเบาๆนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องลบมันออกไป อยู่ นะจุดที่1เส้นที่1นะครับ ต่อไปเส้นที่2นะครับ คือว่าไฟสีนี้นี่นักเรียนจะมองไม่เห็นนะ อันนี้ดีกว่า เส้นที่2นะครับทำเหมือนกันนะครับจากมุม นะครับ ลากออกไป ให้มันตัดกันอย่างนี้เลย นะครับ จากนั้นทำยังไงต่อจุดที่3นะครับมุมที่3มุมที่4นะครับลากไปหาจุดเช่นกัน นี่คือแบบจุดเดียวนะครับมันก็จะสนุกหน่อย ปั๊บลากเส้นไป มุมนี้นะครับมุมที่4นะครับ ลากไป เหมือนกันปั๊บ ก็จะได้ภาพในลักษณะแบบนี้นะครับมองเห็นไหมเอ่ย แสงจ้าจังเลย อย่างนี้เนาะ อย่างนี้มองเห็นละ นะครับทีนี้เราก็มาดูซิว่าเอ๊ะตัวนี้มันคล้ายกล่องสี่เหลี่ยมหรือยังมันเริ่มคล้ายแล้วเนาะ เราก็ลากเส้นตัดบริเวณนี้นะครับเพื่อให้เกิดเป็นภาพของกล่องสี่เหลี่ยม ที่เราต้องการนะครับจะเอาตัดตรงไหนก็ได้จริงๆนะครับเราไม่ได้ ซีเรียสนะครับเอาตัดไปปึ๊บ นะ แล้วเราก็ย้ำเส้นนี้นะครับ จากจุดที่3นะครับมายังจุดตัดนะครับ ย้ำนิดนึงให้เกิดความเข้ม จุดที่4มาหาเส้นตัดนะครับ ย้ำนิดนึง ปั๊บจะได้เป็นลักษณะของกล่องสี่เหลี่ยมนะครับจากนั้นเราจะใช้ยางลบนะครับลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับลบข้างบนนี้ทิ้งไป นะลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ลบเลย ตรงนี้เราไม่ต้องการมันนะครับเราก็ลบมันทิ้งไปนะครับ เราลบข้างบนทิ้งออกไปแล้วนะครับลบเส้น ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบนนี้ออกไปนะครับเส้น2เส้นแรกตรงนี้นะครับ ลบไป แต่ว่าเราจะเอาเส้นข้างในนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเส้นข้างในเนี่ยเราจะต้องย้ำให้มันเข้ม นะครับ เกือบจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้ว เนาะ แต่ว่าครูลืมจุดตัดอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้เพื่อให้มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ในกล่องเนี่ยเราจะตัดตรงไหนก็ได้นะครับนี่ตัดนี้เลย เนาะ ตัดเสร็จปุ๊บ นี่จากมุมบนนะครับมุมบนตรงนี้นะ มาถึงจุดตัดตรงนี้นะครับ ให้เราลากเส้นแต่ไม่ได้จากข้างบนนะจากเส้นตรงนี้นะครับลากลงปั๊บ อีกฝั่งหนึ่งทำเช่นกันนะครับจากมุมนะครับวัดมาหามุมนี้ ลากเส้นปั๊บ แล้วก็ใช้ยางลบลบส่วนเกินตรงนี้ออกไป นะครับ เมื่อกี้ลืมขั้นตอนไปขั้นตอนหนึ่งเนาะก็เลย จะต้องมาลบหลายรอบนะครับทีนี้เราก็เอาดินสอนะครับย้ำเส้นของเราให้มันมีความเข้ม นะครับนักเรียนหมุนกระดาษได้เลยนะ เราไม่ได้ หมุนได้เต็มที่ นะครับเส้นไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เราใช้มือวาดเนาะ เราไม่ใช้คอมพิวเตอร์ได้แล้วเห็นไหมกล่องสี่เหลี่ยม นะครับทีนี้พอได้กล่องสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือการเพิ่มแสงและเงาลงไปนั่นเองนะครับวิธีการเพิ่มแสงและเงาเราก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมของเราเนี่ย ตรงไหน ควรจะโดนแสงตรงไหนควรจะไม่โดนแสงหรือว่ามีเงามากนะครับสังเกตลักษณะของกล่องนะครับเป็นแบบกล่อง นอนวางคว่ำลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้เดี๋ยวขีดให้ ปั๊บบริเวณตรงนี้ ครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะครับ อันนี้คือแสง มาก ตรงนี้นะครับแสงมากตรงนี้นะครับแสงน้อย นะเพราะฉะนั้นในจุดที่แสงน้อยนะครับนี่ในจุดที่แสงน้อย อึ๊บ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 นะในจุดที่แสงน้อยนะครับก็จะต้องมืดกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ดินสอของเรานี่แหละระบายลงไปนะครับยิ่งตรงมุมตรงนี้นะยิ่งต้องระบายหนักๆนะครับ ระบายเข้าไป นะ ไม่ต้องกลัวมันเลอะนะครับยังไงมันก็เลอะนะครับเนี่ยตรงที่มันอยู่ใต้ ขอบกล่องเนี่ยมันก็ต้องระบายหนักๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นมุมมืดนะครับ ระบายไปเลยนะครับอย่างนี้ระบายไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรระบายไป ระบาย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 ออกมา จนมาถึงจุดที่แสงมากนะครับแสงมากเราก็เบามือลง นะครับลักษณะแบบนี้นะ ทำ เหมือนกันนะครับ ตรงไหน ตรงนี้ขอบบนก็จะต้องหนักกว่า ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เช่นกัน ใช้น้ำหนักมือนะครับ ข้างในเราก็จะเข้มแล้วก็ออกมาเราก็จะเบามือ นะ ระบายไปเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้อาวุธลับของเราก็คือกระดาษทิชชู่นะครับเดี๋ยวเอาแผ่นใหม่ดีกว่าเนาะกระดาษทิชชู่นะครับ ถู จริงๆอ่ะใช้นิ้วก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมือเปื้อนนะครับกระดาษทิชชู่ดีกว่า ถูไป ถูไปเลยนะครับมันจะเลอะช่างมันนะครับนักเรียนถูไปเลย ถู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 ขัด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 ไป นะครับ โอ้ เห็นไหมพอเราถูปุ๊บเนี่ยแสงมันก็จะ เงารอยดินสอของเราเนี่ยมันก็จะเนียนนะครับเนียนขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ว่า ยังไม่พอมันยังเข้มไม่พอนะครับอยากให้มันเข้มอีก เราระบายเพิ่มเข้าไป นะครับตรงนี้ครูอยากให้มันเข้มๆ ครูก็จะระบายเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็ถูซ้ำอีกนะครับ นักเรียนถูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับงานนี้เลอะแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับ สมมุติว่าได้จนเป็นที่พอใจแล้วนะครับจริงๆก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เนาะเอาอีกหน่อย นี่โดยเฉพาะตรงเส้นนะครับเน้นตรงเส้นนิดนึง ทำอีกทำเยอะๆ ตรงที่เป็นขอบกล่องมุมกล่องนะครับมันจะเน้นนิดนึงจากนั้น นะครับพอเราพอใจแล้วนะครับ เอายางลบนะครับลบส่วนเกินออกเนาะ ลบตรงส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับหรือว่าตรงไหนที่ เราระบายเกินมานะครับเราสามารถใช้ยางลบลบ ได้นี่ ลบได้เลยนะครับอย่างตรงที่เราถูออกมาเนี่ยเราจะลบง่ายมากๆเลยนะครับ นี่นะครับลบ ตรงนี้เราไม่อยากให้มันเปื้อนเราก็ลบนะครับ เส้นขอบของเราหายไปไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา ซ่อมได้นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใช้ดินสอของเราเนี่ยซ่อมเส้นขอบของเราซะ นะครับใช้มือนี่แหละไม่ต้องไม้บรรทัดแล้วนะ นี่ นะครับเส้นขอบของเราก็เน้นให้มันเข้มนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราลบเกินเข้าไปหน่อย ลบเกินเนาะแล้วก็ซ่อมได้เห็นไหมซ่อมง่ายๆนะครับ เส้นขอบข้างในของเรานะครับ ทางที่ดีก็ เหลาดินสอนิดนึงนะครับให้ดินสอปลายแหลมนะครับมันจะ ขีดเส้นได้เห็นได้ชัดนะครับ นี่เป็นยังไงเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วภาพแสดงทัศนียภาพแบบ1จุดนะครับ โอเคเอาล่ะนักเรียนลองทำกันดูนะครับทำเสร็จแล้วนะครับก็ ชื่นชมผลงานของตัวเองนะครับแล้วก็อวดผลงานให้เพื่อนดูด้วยนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย